สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาร้องเพลงนะครับช่วงมาทำธุระแล้วก็ รอนะครับ จอดรถรอก็เลยร้องเพลงอยู่ในรถนะครับ ก็ไปส่งของนะครับ วันนี้เราก็มาร้องเพลงกันนะฮะต่อไปเราก็จะมาร้องเพลง ซึ่งการร้องเพลงของเราก็คือ ร้องสดๆนะครับไม่มีดนตรีเนื่องจากว่าจะได้ไม่ต้องเจอลิขสิทธิ์นะครับ วันนี้เราลองมาร้องฟังเพลงอันนี้กันนะครับ ของเอกราชสุวรรณภูมินะครับกระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะครับ คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง พี่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันคว้าง เหมือนเรือที่รอวันลม รักคมเมื่อคราวกระเป๋าเบนเบนถูกแฟนตีชา มองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนในพี่กอดดม แต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จม ขาดคนดูใจ นะก็ ร้องสดเลยนะครับแล้วก็มีคนเดินผ่านเนาะแล้วก็ต้องมองนะไม่รู้ว่าของจะมาหรือยังเดี๋ยวเราลองดูนะฮะเทสดูก่อนเราก็จะมาร้องกันบ่อยๆนะครับ